นี่วางเครื่อง ซี บี มีปัญหาว่าสตาร์ทไม่ติดพอมาเช็ควาล์วกำนะครับวาล์วกำวาล์วดีกำเลยกำแบบวัดใช้ซิมวาล์วอ่าไว้ใช้วิเกตเฟนแล้วเก็บวัดไม่ได้นะครับวัดไม่ได้อ่ามาดูนี่ต่อ เมื่อวัดไม่ได้ครับ ผมก็ต้องตอดมาที่วิตาตอดเครื่อง ซี บี เครื่องสีวาล์วนะแนะนำนิดนึงถ้วยอ่ะอย่าสลับผมเขียนไว้เลยนะครับ ไอ ดี ขวา ไอ ดี ซ้ายไหนเย็ดถ้วยห้ามสลับแล้วก็ซิมข้างในนะครับทีนี้วัดได้ใช้เวลาวัดซิมบาวอะนะครับวัดซิมบาวซิมบาวเล็กๆอย่างเงี้ยขอตัวนี้ซิมบาวเล็กๆครับเราใช้เวอร์เนียธรรมดาไม่ได้อ่านค่าไม่ได้นะครับความละเอียดมันไม่พอเวอร์เนียธรรมดานะครับสเกลมันไม่ละเอียดพออ่าไอใช้ feeler gauge เออใช้ feeler gauge ดิจิตอลหรือไมโครมิเตอร์แต่ไมโครมิเตอร์ไม่ค่อยมีด้วยสินะครับไมโครมิเตอร์ใครไม่ค่อยใช้กันใช่ไหมไหมอ่านความละเอียดมันอ่านไม่ได้ครับไม่รู้ว่าสองหรือไม่เกินสองหรือสองกว่ากว่าอะไรแบบนี้อ่านไหมอ่ะอันนี้อ่านประมาณสองนิดๆทีนี้เราต้องใช้เวอร์เนียดิจิตอลเข้ามาซึ่งเวอร์เนียดิจิตอลก็เสียก็คือราคาสูงแล้วก็ไม่ค่อยมีขายด้วยดินะผมไปหาซื้อก็บอกว่าย่อแบบเนี้ยย่อที่ใช้อยู่นะครับไม่ก็มีขายก็เลยได้เป็นพลาสติกมาซึ่งอันที่สองเลยเคยซื้อมาแต่พลาสติกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันเปลี่ยนแล้วก็อ่ะโอกาสเสียง่ายมากเลยใช้ไม่ทันคุ้มว่าเออแล้วก็ต้องเซตศูนย์ตลอดนะเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยต้องเซตศูนย์ตลอดที่ใช้ขออนุญาตตำมือเดียวนะครับเซตศูนย์ตลอดปั๊บเนี่ยวัดอยู่ประมาณสองเมื่อกี้เราอยู่ประมาณสองใช่ไหมแต่ใช้เวอร์เนียดิจิตอลอยู่ประมาณสองพอดีเมื่อกี้สองนิดๆแต่พอใช้เวอร์เนียดิจิตอลอยู่ประมาณสองพอดีหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นนะนี่สองพอดีทีนี้เมื่อวัดไม่ได้ครับที่ผมเจอก็คือระยะของวาล์วคันนี้นะคันนี้ระยะของวาล์วก็คือไอเสียเราวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ที่ตัวซ้ายตัวขวาวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ ไอ ดี เราวัดไม่ได้เมื่อวัดไม่ได้ตอบมาดูซิมบาลข้างในนะครับซิมบาลข้างใน ไอ ดี จะเป็นอ่า หนึ่งจุดแปด ไอเสียจะเป็น สองจุดศูนย์ ผมก็เลยเอามาตรฐานเลยครับเอาของ ไอ ดี มาไว้ที่ไอเสีย เพื่อที่จะได้ระยะใกล้เคียงเวลาคำนวณสูตรนะครับ เอา สูตรของเขาเลย นะครับ วัดได้เท่าไหร่ นะครับบวกซิมวาล์วเดิมก็ได้วัดได้มาบวกซิมวาล์วที่อยู่ในเครื่องแล้วก็ลบมาตรฐาน นะครับ ศูนย์จุด หนึ่งสอง บวกซิมวาล์วเท่าไหร่เท่าไหร่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ลบด้วย ศูนย์จุดสองเจ็ด มาตรฐาน ก็ได้ค่าใหม่ก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะเอาใหม่นะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บวกกับ ซิมวาล์วที่อยู่ในเครื่อง นะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ลบด้วยค่ามาตรฐานคือ ศูนย์จุดสองเจ็ด ของไอเสีย นะครับ ก็ตอบกับว่าซิมวาล์วใหม่ที่เราใช้คือเบอร์ หนึ่งจุดเก้า แต่เรามีเบอร์ หนึ่งจุดแปด อยู่แล้วที่ ไอ ดี ใช่ไหมครับ โอเคเอามาตรฐานนี่นึงใกล้เคียง เราก็เอา หนึ่งจุดแปด เนี้ย นะครับ มาไว้ที่ไอเสียเลย แล้วเอาไอเสีย ไปใส่ ไอ ดี ไม่ใช่ใส่ได้เลยนะมาใส่ไม่ได้เพราะ ไอ ดี เราไม่รู้ระยะที่วัดได้ก่อนเพราะฉะนั้นวิธีการครับก็คือเอา ไอ ดี มาตะไบแอมบางก่อน เพื่อให้วัดค่าได้ ตะไบบางวัดยังไง ก็อย่างน้อยก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก ที่มาตรฐานใช่ไหมครับทีนี้เราใช้เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะ เราใช้เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องการหนึ่งอกลบไปเท่าไหร่ อืม นะครับ เราก็ลบไป เลย นะลบไปเลย ลบไปเลยยังไงลบไปก่อน ลบซิมไปก่อนอย่างน้อยก็คือ จุดศูนย์สี่ เอาตะไบ ลบไปก่อน นะครับ แล้วค่อยมาใส่ในเครื่องแล้วก็วัดกันใหม่ นะเพราะว่าเราวัดระยะไม่ได้ครับเราต้องตะไบให้บางก่อน แต่ถ้าบางให้ดีนะครับอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะซิมบาววิธีตะไบ ผมใช้อะไร หินลับมีดนี่แหละ เจาะรูที่ผมเจาะส่วนตัวนะใครทำยังไงก็ได้ผมเจาะรูที่ไม้ไว้ตั้งซิมบาวใส่ซิมบาวไปได้ แล้วเอาตะไบเนี้ย ค่อยๆตะไบไป นะครับ ค่อยๆตะไบ ตะไบเสร็จแล้วค่อยมาวัดนี่คือเทคนิคส่วนตัวที่ใช้อยู่โอเคนะครับ แล้วก็จะไล่ซิมบาววิธีคำนวณบอกไปเลยนะทำยังไงวิธีวัด ก็ ค่อยว่ากัน อันนี้เทคนิคครับ ผมใช้ตะไบ หินลับมีดแหละ ค่อยๆตะไบ แล้วเราค่อยมาวัดกันโอเคนะครับ ต้องมีครับ ใช้ได้ของดีหน่อยนะอันนี้พลาสติกอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ ไหม อันนี้ไม่เป๊ะเท่าไหร่ต้องใช้พลาสติกนะครับ โอเคครับ